ต้นนี้ยี่สิบสองจัน
จันหนึ่งตีว่าจากอย่างต่ำคือสิบโล
ใช่
ยี่สิบสองจันก็ สองร้อยยี่สิบกิโล
อืม
โลละ
คูณไปไม่ขาดร้อย
อ่าโลละร้อย
เอาคิดง่ายๆเลขกลมๆไปเลย
ต้นต้นนี้ได้ละสองหมื่นสอง
<laughs>
ต้นเดียวเดี๋ยวสองหมื่นสอง
คูณเอาให้คูณเอาสองร้อยกว่าต้น
อันนี้ตีแบบขาดทุนนะ
อืม
ตีแบบขาดทุนแล้วนะ
อืม
อืมคิดเลขกลมๆง่ายๆไปเลย
อ่า
แล้วกลมๆง่าย
เออง่ายๆไปเลย
แล้วมีกี่ต้น
สองร้อยกว่าต้น
สองแล้วก็
สองแล้วกัน
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่สวนอินทผลัมของพี่โสภี เอ่อพาคำอ่าสวนนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนอ่าตามมาค่ะตามมาค่ะ อ้าวเจอแล้วพี่โสภีอ่าเจอแล้วเย
<laughs> เจอแล้ว
้
กำลังเปิดเปิดให้ชมเปิดให้ชมให้ชิมด้วย
อืม ค่ะโอ้ยวันนี้แบบเราโชคดีมากๆเอ่อต่างคนต่างเจอกันเราโชคดีสุดๆเลยวันนี้อ่าเรามาเจอ
ให้ชิมด้วย ชิมชิม
อ่า อันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะพี่โสภี
บาฮีเหลืองเนื้อเยื่อค่ะ
บาฮีเหลืองเนื้อเยื่อ
ค่ะยังอายุยังไม่ได้อยู่ที่ร้อยสามสิบวัน
เอ่อจะได้กี่
ยังไม่พอตัด
จะได้กี่วันถ้าเกิดได้
ร้อยห้าสิบวัน
อ๋ออันนี้ร้อยสามสิบวันอันนี้
ร้อยสามสิบวันแล้วร้อยห้าสิบวันเราจะตัด
ชิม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 โชว์
ชิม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  อือหือกืรอบเนื้อเยอะ
อ มอร่อย เนื้อเยอะเนื้อหนาเนื้อแน่น
เนื้อหนาเนื้อแน่น
เม็ดนิดนิดเดียวเอง
ใช่ ได้ไหมความหวานร้อยสามสิบวันยังไม่ได้
ได้ สำหรับหนู หนูว่าสดๆเนี้ยสำหรับหนูหนูไม่ชอบความหวานนะ
ติดฝาดไหม อืม
เออหนูกำลังดีแต่ถ้าเกิดคนไหนชอบหวานคือ
ต้องรอร้อยห้าสิบวัน
ต้องรอรอห้าสิบวันแค่นี้หนูชอบประมาณนี้
ติดฝาดไหมเจ๊
ไม่ฝาดเลย
เนาะ
ไม่ฝาด
ก็คิดว่ามันได้อะเนาะ
อร่อย ค่ะ
เนื้อหนาได้อยู่
ค่ะ สวนพี่โสภีเป็นสวนเกี่ยวกับเกษตรผสมผสาน
ใช่
ท่านไหนสนใจพี่แนะนำหน่อยค่ะอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่หมู่สองบ้านไทรทอง ตำบลวังบูด
ค่ะ
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เข้ามาเที่ยวมาชม
ได้ค่ะ
ชิมฟรีจากต้นสดๆค่ะ
ได้ค่ะก่อนตัดสินใจซื้อ
ค่ะ
ชิมก่อนได้
นี่ขายปลีกขายส่ง
จะจัดเลี้ยวไหน ส่งก็ส่งปีกก็ปีกจะทำตลาดเชิญเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าของเรามันยังไม่ได้อายุ ก็ทักเข้ามาได้ว่าสนใจ เกรด สาม เอ บวก
สาม เอ บวกแนะนำแนะนำเบอร์โทรสนใจเข้ามาชมสวนด้วยมาชิมด้วย
พรีเมียม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม สอง
อืมหรือ Google Map
Google Map ก็เข้าไปที่ สวนเกษตรผสมผสานโสภีพาคำ
ถึงเลย
ถึงเลยค่ะ ไม่เตลิด
นี่เลย ไม่แต่เลยอายุเรากี่ปีแล้วพี่ไปเราเดินกัน
ไป
จ้ะ
ไปสวนพุทราเนาะ
อืมอันนี้เดินเดินนี่ก่อนเดิน
เอา เอา เอาอินทผลัมก่อนใช่ไหม
ขึ้นทางก่อนค่ะทำ
เดี๋ยวจะเปิด
ไปทำคลิป YouTube ให้
แถวแถวเนี้ยจะโดนจองสี่ต้นแล้วไม่ต้องเปิดของเขา
อืม
เขาจองหมดแล้ว
อ๋อ เอาเปิดโชว์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดโชว์แต่ไม่ให้ชิมไม่ให้ชิมไม่ชิมอยากให้เปิดดู
ชิมได้ชิมได้
ไม่ถ้าเกิดอันเดียวกันก็ได้ไม่เป็นไรโอ้ยร่วงโอ้
ได้ได้อันเดียวกัน คือคือมันจะเราไม่ได้เปิดสามวันแล้วไง มันเจอฝนเจอฝนแล้วมาเจอแดด
อ้า ว
มันก็จะมีอาการร่วง
มีดแรกเราจะตัดเมื่อไหร่
ก็คิดว่าจะตัดวันที่ นี่แหละ วันที่ยี่สิบเต็มที่
ค่ะ
จะตัด
อืม
วันที่ยี่สิบนี่ร่วง
อืม มีดแรก
ลูกร่วงวันที่ยี่สิบจะตัด
อันนี้เหมาต้นไปแล้ว
จ้าสี่ต้นเขาเหมาหมดแล้ว คือไม่ต้องเปิดแล้ว
ว้าว
ไม่ต้องเปิดดูแล้วเขาเหมาหมดแล้ว
ค่ะแค่โทรตามว่าเออได้เวลาแล้ว
ใช่ คือว่าหวานหวานแล้วนะ รุ่นนี้อายุวันที่เท่านั้นเท่านี้ เราก็บอกเขา
ค่ะ
เขาก็จะมามาตัด คือรอบนี้จะตัดเดือนสิงหากลางเดือน
อืม
ก็พอดีมันจะมีงานที่จังหวัดเขาจะเปิดให้สวนอินทผลัม งานบอลลูม อินทผลัมข้างพระใหญ่
เชิญชวนได้นะคะพี่ว่างานเราเมื่อไหร่
วันที่สิบเอ็ด ถึงสิบสามสิงหาคมค่ะ ข้างพระใหญ่
เดือนหน้า
กรีนมาร์เก็ต
ค่ะก็จะได้เจอผลไม้
ใช
ผล่ไม้หลากหลาย
ใช่อินทผลัมนี่จะเป็นหลัก
แต่ละชนิดของ อืม
อินทผลัมจะเป็นหลักเลย
อือฮึ
อินทผลัมเพชรบูรณ์จะเยอะมาก ลูกลาย พี่ชิมเลยลูกลายลายเน้นลูกลาย คือมันจะหวาน
อืม
อายุเขายังไม่ได้
เราต้องไปเอาถุงมาใส่แล้วล่ะก๊อบแก๊บใส่ลูกที่ร่วงแล้ว
ใช่ถุงหิ้วใช่ไหม ถุงหิ้ว ถุงหิ้ว ใช่เลย นี่แหละที่ที่เขาว่าซื้อข้างทางแล้ว มีแต่ฝาด ฝาดแล้วแพง มันเสียภาพพจน์อินทผลัม อยากให้มาชิมถึงสวน เนี่ย ลูกร่วงเราไม่ได้มาดู
อืม
อาทิตย์นึง
ครับ
อาทิตย์นึง ลูกร่วงที่ติดอยู่ในจันทร์อ่ะ มันไม่ร่วงไง มันก็จะพาให้เพื่อนเป็นเชื้อรา
อืม ก็กำลังไปด้วยกัน
ใช่ มันจะพาให้เพื่อนเป็นเชื้อรา เพราะฉะนั้นเราต้องมาเปิดบ่อย อย่างน้อยอ่ะห้าวัน ห้าวันเราต้องมาเปิด
เปิดระบายอากาศด้วยนะครับอืม
ใช่ไม่มามาเช็คมาเช็ค
เอาเอามาเช็คดู
ใช่ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้เป็นวันก็ไม่ได้
สวนก็จะมี
อืม
กลัวแมลงวันทองจะมาหา
ที่เยอะที่สุดในสวนก็จะมีบาฮีเหลือง
ได้เขาเร็วอยู่
<laughs>
เนื้อเยื่อของแลบของ
แล้วอืม
ดี พี ดี
อืมอืม
เสร็จแล้วก็จะมีโคเนซี่นี่ก็ สวนละห้าหกต้น เพราะว่าต้นต้นมันแพงเนาะสมัยนั้นน่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็ฮายานี่ โคเนซี่อาร์เอสดาฮานคืออย่างละสี่ห้าต้น
ครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเอาเข้ามา
คือ ใช่ ก็ก็เอาเข้ามาพร้อมกันนั่นแหละแต่ไม่มันแพงไง
ครับอืม มันแพง
สมัยนั้นอะแต่นี่ก็จะลงอีกเป็นร้อยอะ
อืม อืม
เบลมเบลมกำลังมา
โอ้โหเบรมก็เข้ามาด้วย
เข้ามาเบลมก็มีแต่ยังไม่ติด
อืม อืม
คือคือหลายๆสายพันธุ์ที่มันกินอร่อยแล้วไม่ติดฝาดเนี่ยคือเราจะเอาเข้ามา
ครับ
อ่าถ้ามันไม่ได้อายุหรือได้อายุอันเนี้ยไอ้พวกเบลมพวกอะไรเนี่ยเขาจะไม่ติดฝาด
อืม อืม
แต่พวกแต่แต่ทุกสายพันธุ์อะถ้าไม่ถึงอายุมันจะจะฝาดแต่ถ้าถึงอายุจะหวานอยากจะฝากบอกว่าที่เขาขายข้างทางอ่ะส่วนมากเนาะคนสมัยนี้เงินทองมันหายากใช่ไหมซื้อกินเขาก็อยากได้ดีแต่ทีเนี้ยเขาไปเจอฝาดแพงแล้วฝาดเสียภาพพจน์อินทผลัมหมด
อืม
เพราะเขาตัดไม่ได้อายุ
อืม
ถ้ามาชิมในสวนอยากให้มาลอง
เราต้องมาลองวัดในสวน่
ใช
ที่ตัดได้อายุเนี่ย
ใช่
แตกต่างแน่นอน
แตกต่างแน่นอน
ครับ
คนไม่เคยมีตังไม่เคยคิดจะกินเขายังสั่งจองหนูเป็นต้นเลย
อ่าโอ้โห
ยกต้นเลยนะ
อยากสั่งยกต้นเลย
ใช่เพื่อที่จะไปฝากคนนั้นฝากคนนี้เพราะมันเป็นผลไม้ทองใช่ไหม
อืมอืม <laughs> เขาสวนสวนเราอยู่ที่ไหนครับพี่สวนเรา
อยู่ที่หมู่สองบ้านไทรทองตำบลวังโบดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ถ้าใครอยากเข้ามาชิมมาเยี่ยมสวนเนี่ยเข้ามาได้เลย
เข้ามาได้เลย
อ่ะพี่โซพี่ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าเจ็ดสามสี่ห้าศูนย์สามสองไม่งั้นก็กดเข้ามาเขาเรียกอะไร Google Map ใช่ไหม
ใช่ครับอืม
เออเข้ามาในสวนเกษตรผสมผสานโสภีพาคำก็จะเจอเลย
ก็เจอเลยวันนี้ผมก็มาด้วย จี พี เอส เหมือนกัน <laughs>
เออเพราะว่ามันจะเป็นคอนกรีตมาตลอดเลย
ครับอืม
จะเจอแน่นอน
สวยมากสวยมาก
เจอแน่นอนมีมีหลายผลไม้หลายอย่างหน้า
จ้ะ อืม
เดือนพฤศจิกานี่มาจะมีพุทรากับอบิวเอบิวประเทศไทย
ครับ
ลูกสีเหลืองๆอ่ะ
อืมอืม
ปีนี้ปีนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วปลูกแค่สองปี
อืม
ส่งโลละสองร้อยราคาส่งราคาส่งนะ
อืม
ที่เพชรบูรณ์ส่งที่เพชรบูรณ์
มันมีแต่ผลไม้ราคาร้อยขึ้นทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีที่คุณที่ที่รับแล
อ่าคุณทิพย์ก็ทำอยู่
มีใช่ไหม
มีค่ะ
ใช่
ของพี่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าพี่
ทีมเรา ผล พี ที พี ซี
น่าจะใช่อ่ะแกปลูกประทีปโอเค
ประทีปเตชัย อ่า
ใช่เลย
นั่นแหละ
พี่ทีปประประทีปเตชัยครับ
เออใช่ใช่ เหรอ
กลุ่ม
อืม
เอออ๋อพี่ก็ไปดูสวนนั้นเหมือนกันโอ้
เดียวกัน
ไปไป
โห นั่นแหละก็สั่งเขานั่นแหละมากินแล้วก็สั่งจากใต้
อืม
เสร็จแล้วก็สั่งเนื้อเยื่อมาปลูก
เก่งมาก
คือเราอยากทดลองไงชิมแล้วอร่อยเฮ้ยเราปลูกได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมันมันดีอย่างคือมันไม่ต้องลงทุนบ่อยเหมือนข้าวโพด
ใช่คือเราปลูก
ลงทุนแค่ ทีเดียว
แล้วมันแล้วไง
ปลูกแล้วแล้วเลย
ทีนี้เราก็ดูแลศึกษาไป
ครับ